สิบสอง รอบนะครับ สิบสอง รอบ จบจากรุ่นนี้นะครับ เราจะมีการ qualify ของ อี หกสิบห้า ต่อเลยนะครับเดี๋ยว ซี เจ็ดสิบ นะครับ รับรางวัลตอนนี้เลยนะครับ อีกแล้วครับ เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้ที่ทำให้ผมเผลอ มันเกินแล้วเนี่ยเสียไปสองเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ถึงอีกเหนื่อยเลย นะกองเชียร์เริ่มมาแล้วนะครับ เชียร์ใคร มีเชียร์ลูกโป่งอลิมนะครับ จากเติ้ล มีเชียร์อู่ลุงหนวดสู้ๆนะครับ มีน้าเหน่งนะครับ สู้ๆนะครับ น้าเหน่งสู้ๆนะครับ คุณโบบอกสุดยอดมากครับอ่าโอเค ครับ เดี๋ยวมาดูการปล่อยตัวนะครับ ก็ จากเมื่อกี้ที่เราเห็นแล้วว่าในสนามนี้นะกับการ rolling start นะครับ อ่าค่อนข้างที่ ให้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเยอะนะครับ คุณฟ้าบอกว่าเชียร์ หนุ่มอาบีสู้ๆจ้า พอตีคาสโนแปดแปดสู้สู้ค่าจากกนิกานะจ๊ะ เจ็บคอเลยเมื่อกี้ไม่น่าเลยผม มันมันมันลุ้นเป็นลุ้นมันลุ้นจริง
<laughs> มันครับผม
คุณไม่คุณผู้ชมไม่รู้หรอกเวลาดูในสนามมันจะตื่นเต้นกันไหนมันตื่นเต้นจริง พอนักแข่งขับมันมันอินเนี่ย มาดูครับปล่อยไม่ปล่อย
เอาครับสัญญาณไฟดับลงเปิดเกมการแข่งขัน พี ที ที Lubricant ครับ โอ พี โอ เค หนึ่ง โอ เค สอง ดูครับชูกันออกมาครับผมตรีภพสิริปุลทรเทพและตามด้วยหทัยชัยวันครับผม รถทั้งหมดสิบคันกับการแข่งขันทั้งหมดสิบสองรอบสนามครับโอ้โหพี่ออฟหทัยชัยวันหลุดออกไปนิดนึงแต่กลับมาได้ครับผม ตามด้วยพี่ตีตรงนี้กับรุ่น โอ พี
นะเพราะว่าต้องต้องบอกว่าตีก็พยายามประคองรถไปเนาะประคองรถไว้นะเพราะว่า ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ไม่แน่หรอกพอหลังพวงมาลัยแล้ว <laughs> ไอ้คำว่าไม่
ไม่แน่ครับ
คำว่าเอ้ยไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออ
มันอาจจะแค่รถแต่ใจคนอาจจะร้อยกว่าเลย
ดูครับผมโอ้โหเจ้าสำนักกันทั้งนั้นครับรุ่นนี้ ดูครับนี่ทอนเทพอันนี้ซีเคทออฟบีอันนี้พี่ออฟพัทชัยชัยวัน พี่ถาวรนะผม
เจ้าพีทอยู่ตรงนี้ครับ และนี่โอ้โหพี่จ๊อบ พี่จ๊อบลงไปอย่างโหด ใจเย็นพี่
โอ้โห
เอ้ยผมละเสียวเสียว ยังไงทางตรงเขาเบ่งกว่าอยู่แล้วฮะ
เทอร์โบครับผม
ใช่ นะยืดเลย มันคนละคลาสอ่ะ มันคนละคลาสกันผมบอกงี้ครับในโค้งอาจจะใกล้เคียงกันเร็วมาที่ติดได้
โอ้โหพี่ตีลงร้อยอามาจังหวะนี้ โอ้แรงเลยทีเดียวครับแต่เนี่ยเจ้าสำนักคาสโนการาดและยินดีด้วยครับเขากำลังจะได้เป็นคุณพ่อครับผม อวยชัยจำดับ
เวลาของตีนะ
อยู่เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
อวยชัยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับผมตอนนี้
ใช่ใช่ ต้องบอกว่ารถเยอะ
โอ้ย
ใช้ full line ตลอดเลยใช้แบบ racing ที่แบบ ลายที่มันไอ้นั่นอ่ะ
carry speed เยอะๆครับผม ดูครับตีภพผู้นำครับผมตอนนี้ หนึ่งจุดศูนย์เก้า มาตรฐานครับ
เหนียวครับต้องบอกคันนี้ว่าเหนียวครับ ดูลุงหนวด ไว้ Racing Team
พี่ก้าวบอกยกเครื่องมาจากบอสที
<laughs> มีหน้าล่ะบอสดีหมอยเลย
บอสที่ถึงดับ เนี่ยครับทรเทพชัยชนะกวินครับในอันดับที่สองโอเวอร์ออลตรงนี้วิ่งอยู่หนึ่งนาทีสิบเอ็ดวิครับผม
แรงจริงๆนี่เครื่องแคมเดียวเลย
แค่เดียวครับผม
โอ้โห
Making Head จัดให้
นะโบ๊ท making head เล็กบีแบดมินตัน โอ้โหมาแล้วอนุวัฒน์ทศราชครับในรุ่น โอ พี โอ พี นี่เป็นผู้นำอยู่นะครับตามด้วยหาไทย Secret of R B ครับ
พี่หนุ่มก็บอกรถไม่พร้อมนะไม่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คันที่สองอันนี้เป็นหทัยชัยวันเวลาของหทัยชัยวันตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ครับ
ไล่กันเข้าไปครับเบียดกันเข้าไปเรื่อยๆครับตอนนี้แล้วทำนี่ครับหทัยชัยวันครับอาจารย์ออฟของหลายๆคนครับ ขับจนแบบโอ้โหปุแล้วนะพี่ออฟนี่สามารถขับแบบไม่ต้องเปิดไฟก็ขับได้แล้วอ่ะ สุดยอดแล้วอ่ะ
โอ้ยถาวรบางกลางครับหมุนไปในจังหวะนั้นเนี่ยผม
อ้าวถาวร หมุนไปฮะ จังหวะนั้นหมุนออกไปครับ ดีไม่มีรถ มาเสยอ่ะ เพราะดูจากตรงนั้นครับมีผงเคมีก็น่าจะลื่น อนุวัฒน์โซซาร่า Secret of บีครับ
เอาครับและอวยชัยจำรัดแสงขึ้นมาครับผมอันนี้ถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับ
หนุ่มมีปัญหาแล้ว
อ่าบอกไปก่อนเลย
ไปก่อนเลยพี่พี่ไปก่อนเลย รถพี่หนุ่มนี่ทำทั้งคืนเหมือนกันนะเพิ่งสไลด์มาดึกเลยอ่ะ เมื่อวาน นะครับ Secret of อาร์ บี Moda Racing ตอนแรกว่าจะให้ตีมาติดตีติดไม่ได้ละ ตีไปก่อนดีกว่า <laughs> เนี่ย มีปัญหาละนี่ครับ จังหวะนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน ปล่อยให้เพื่อนๆไปละปล่อยให้เพื่อนๆทยอยขึ้นมาก่อนน้องๆขึ้นมาก่อน
โป่งอลิมอยู่ตรงนี้ครับผม
จะโป่งจะโป่ง โอ้ยเดี๋ยวนี้นะนอกจากทำขนตาแล้วนะติดฟิล์มจ้าพี่โป่งเรา
ชื่อแบรนด์อะไรครับพี่
ร้านเขาชื่อออโรราฟิล์ม
ออโรล่าฟิล์มนะ
อยู่แถวศรีราชาไปผมไปใช้บริการฟิล์มเข้ามาแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีฮะติดตั้งดีฟิล์มมีคุณภาพครับยิ่งผมไปติดฟิล์มของเขาเนี่ยนะออโรรา เรียกว่าฟิล์มแบบ นาโน พรีเมียมไทเทเนียมโอ้โหสุดยอดอะ
อืม เย็นเลยไหมพี่แบบ
เย็นเย็นเย็น
กันแดดกันหมดทุกอย่าง
อ่าใช่กันรังสี ยู วี ดี นะครับดีฮะราคาไม่แพงลองไปติดต่อดูครับ ออโรราฟิล์ม
แล้วตรงนี้ดิสรุตนิธินันทิตาบอลแซงทางด้านของโป่งอลิมขึ้นมาครับผม
แหมยังมีเวลาจับกระจกหลังอยู่นะเจ้าพีท นี่ท่านประธานเนี่ยนะประธานอันลิมคนเนี้ยเราบอกก่อน อันลิม Racing Team ดูแลรถโดยช่างเบิร์ดกับเครื่อง แอล สิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบม้าเน้นเหนียวบอกเน้นเหนียว แม่มีธงเหลืองแดงครับแสดงว่าตรงจุดนั้นพื้น
ลื่นนะผม
track พื้นผิวลื่นนะ
ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับผม
จัดรอบ เจ้าพีทเจ้าพีท เจ้าพีทให้เพื่อนยืมเพื่อนขับเร็วกว่าผมอีก
และเหมือนทางด้านรถของอวยชัยจำรัดก็ความเร็วตกไปแล้วนะครับผม
ก็ตามที่พี่ตีพูดจริงๆมันทั้งพี่ตีด้วยแล้วก็พี่หนุ่มด้วยนะ
ตามที่พี่ตีบอกครับผมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหดูครับ
ตอนนี้ดีกว่าครับ เครื่องเครื่องใครฮะ
เครื่องบอสที
เครื่องบอที ไวเลสซิ่งทีมแบบหล่อเลยทีเดียวครับตีภพสิริปุลนะ เก้าโปรเกสนั่นเองครับ
เหลืออีกหกรอบสนามเท่านั้นครับ
กระจายกันไปแล้วฮะตอนนี้กระจายกันไปแล้ว ต่างคนต่างวิ่งในจุดของตัวเองแล้ว เดือด เดือดทั้งวัน ดูกันยาวๆนะคุณผู้ชมอย่าไปไหนนะเดี๋ยวมี อี หกห้า อีกนะ นี่เป็นรุ่น โอ พี โอ เคแล้วรุ่นใหญ่ของรถเก๋งละนะครับ เล่นแม่นไลจริงๆดูเข้าเลย เช็ดเป๊ะออกเป๊ะ อ้าวอันริมยังไงล่ะฮะ ไว้วันนี้ดูรถแผ่วๆไปยังไงไม่รู้โอ้ไปเปิดไฟฉุกเฉินด้วยฮะ
<laughs> เปิดไฟเฉินนะครับผม
แสดงว่า
เออ
มีปัญหาแล้วนะฮะตอนนี้ก็คงประคองรถให้ได้คะแนนเก็บไม่ให้ให้รถวิ่งเข้าเส้นอ่ะอะจะได้มีคะแนน นี่ครับถ้าธงขาวเนี่ย หมายว่ามีรถช้านะ
อ้าวพี่ตีจอดครับผม
รถช้ามากนะครับเช่นเนี่ยจะมีรถพยาบาล
อ่าเช่นเดียว
นะครับ รู้ไหมสัญลักษณ์ธงขาว
ครับผม
อ่าพูดธงขาวอยู่ฟังก่อน เออเป็นรถช้ามากช้าถึงแบบเขาอาจจะวิ่งไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคันหลังก็ต้องระวังมาก คนนี้นี่เหนียวจริงๆนะ ตอนแรกนึกว่าจะแบบตอนช่วงเช้าที่เขาเอ่อ qualify มันมีปัญหาไปนะ แต่เขาก็ยังกลับมาได้นะต้องสุดยอดจริงพี่ตีไม่เอาแล้วพี่ตีเข้าดีกว่า
ก็อย่างที่พี่ตีบอกครับไม่พร้อม
อืม
รถไม่พร้อมนะผม
ไม่ไรพรุ่งนี้มีวันทำรถก่อนได้ น่าเสียดายครับกับ คาสโนออกจากการแข่งขันไป
ตรงนี้เป็นอันดับที่สามครับผมมาไทยชัยวันครับ
นี่ออฟนี่เป็นที่หนึ่งในรุ่น โอ พี นะเนี่ย เพราะคนอื่นเขาค่อยๆแผ่วกันไปหมดแล้วไงใช่ไหมทั้งพี่ตีเองทั้งพี่หนุ่มเอง
<laughs> ครับ
กลายเป็นให้พี่ออฟเป็นที่หนึ่งในรุ่น โอ พี ครับณตอนนี้นะ อันนี้รถคันเดียวกับน้อง น้องข้าวฟ่าง พี่ออฟขับอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวกันนะ
หนึ่งจุดหนึ่งสองครับผม
โอ้โหรถคันนี้มาตรฐานมากครับข้าวฟ่างขับหนึ่งสาม
เร็วแรงทั้งคู่ครับผม
เร็วแรงมากลายแม่นป้า ดูลายดิ ลงสุดปุ๊บเบรกปุ๊บเลี้ยวครับ ปึ๊บเข้าไปครับ ทิ่มลงมาสุดปุ๊บหักเลี้ยวปุ๊บโอ้โหเนียนนะ เพลิดเพลินนะ
โนวาคู
หรือว่าครูนี่ของพี่เทเน่ใช่ไหม ใช่ไหม
เป็นฟิล์มเหมือนกันครับผมเป็นพรีเมียม
อ่า ใช่ มา สี่รอบครับสี่รอบ หมดแล้ว ตรงนี้ผมว่าไม่น่ามีอะไรที่เพราะต่างคนต่างกระจายออกไปหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับก็ดีฮะได้พักเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยพี่ยังเหนื่อยค้างใหญ่รุ่นเมื่อกี้อยู่เลยนะ
ถ้าแบบรุ่นเมื่อกี้ทุกทุกเลสก็ไม่ไหวเหมือนกันนะผม
โอ้ โห
โอเค อันดับที่สองครับ อาร์ สิบเอ็ด ทรเทพชัยธนกวินเวลาเร็วที่สุดของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นั่นเองครับผม
นั่นเองนั่นเอง
อ้าวพีท
พีทเนี่ยยังรถก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะที่เมื่อเช้าเราสัมภาษณ์เนาะพีทบอกมันมีปัญหาเรื่องอ่าเกียร์ตรงนั้นอยู่
ใช่ครับผม
สงสัยต้องเติมเน็ตบ้างแล้วพี่กลับไปคืนนี้ต้องเติมเน็ต
เน็ตไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ย้ายค่าย
พี่เนี่ยไม่ไหวจริงๆเลย มีสองเครื่องไอ้เครื่องเป็นแท็บเล็ตนี่ไว้อ่านเนี่ยมันค้างอ่ะ
อ๋ออีกสามรอบสนามสุดท้ายผมอ้าและพี่หนุ่มครับไปแก้ไขและออกมาใหม่เพื่อรับคะแนนนะครับผม
นี่ ไม่งั้นเนี่ยไม่มีคะแนนเลยนั่นน่ะ ขับกันมาแทบตายทั้งปี
นี่ครับ
อยู่ไหมยังอยู่ไหมอ๋อเกือบหลับแต่กลับมาได้วันนี้
ถาวรปลังกลาง ยังอยู่ เออ
วันนี้นี่คำนี้พูดทั้งวันจริงนะเกือบหลับแต่กลับมาได้เนี่ย โอเคกลับมาละ ยัง เดี๋ยวไม่มีอ่านเอ็นดูแลนซ์เนี่ยแล้ว
พี ที Service นะครับผม
พี ที Service นี่อยู่แถวไหนเนี่ย อ่ะใครรู้บ้างเนี่ยใครกองเชียร์ถาวรบ้างเนี่ย
อยู่แถวไหนฮะอยู่แถวไหนกองเชียร์เออ
เออพิมพ์มาบอกหน่อยสิ พี ที Service เนี่ย โอ้โหนี่ถาวรก็ หนึ่งนาทีหนึ่งสอง
อืม
เหรอ
เร็วแรงนะครับผม
เร็วเนอะ ทำไมเขาวิ่งกันหนึ่งสองกันเป็นเรื่องปกติเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยผมบอกให้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เนี่ยครับผม
จริง หนึ่งสองเป็นปกติเลยอ่ะ โอ้โห ทุกคนก็ไปวิ่งเพื่อให้รับธงแล้วสำหรับรถที่มีปัญหาไปดีครับผู้นำในรุ่น โอ พี ฮะอาจารย์ออฟครับไทยชัยวัน นี่
อ่ะผู้นำ overall ครับผมตรงนี้ตรีภพสิริปุลครับผม
ครับ ไปเรื่อยๆ
กำลังจะรับป้าย final lap แล้วครับ
ครับ อ้าวจอดคุยกันถ้างั้น
เอ้าโป่ง
ไปจอดคุยกันทำไม โธ่
โป่งแวะที่นี่เหรอเนี่ย
พี่หนุ่ม ปะโธ่ ไม่ต้องไปจอดข้างโป่งขนาดนั้นหรอกพี่
โอ้
เลื่อนได้ไหมอ่ะ เลื่อนได้ไหมอ่ะเลื่อนไหวไหมอ่ะโอ้โหตายแล้วเข็นไหวเหรอน่ะ อันตรายนะน่ะ ทางตรงด้วย เหลืออีกรอบเดียวแล้ว final lap แล้ว final lap แล้ว final lap แล้วระวังรถเด้อ
ช่วงออกมาและเข้าสู่ทางตรงพอดีครับผม
ใช่ final lap แล้ว
นี่ครับผู้นำของเรากำลังลงร้อยอามาแล้วครับผม
เอาแล้วผู้นำเข้าสู่ร้อย อา ครับตอนนี้ อีกไม่กี่โค้งครับ เอส หนึ่ง แล้วครับผู้นำครับกำลังเข้าสู่ เอส หนึ่ง สอง ต่อมาสองครับดูครับสิริภพครับ
โอ้โห
หนึ่งศูนย์เก้า ทุกรอบเลย เดี๋ยวนี้ best time ของเขาแสดงว่าแม่นเป๊ะจริงๆนะ ขับทุกรอบอ่ะมาเข้าสู่โค้งฮอนด้าจะเข้าทางตรงแล้วครับผู้นำ จาก White Racing Team จอดกันเกลื่อนสนามเลยครับต้องบอกครับว่าจอดกันเกลื่อนสนามเลยครับตอนนี้
โอ้โห
อ่ะเรียบร้อยฮะ
ไม่มีปัญหาผมสำหรับตีภพสิริปุล
แจ๋วจริง
ก้าวโปเกต
ไปถามพี่ก้าวหน่อยดิพี่ก้าวขับยังไงครับหนึ่งศูนย์เก้าทุกครั้งเลย
ครับ
อ๋อพี่หนุ่มพี่หนุ่มแหม
อ๋อรอรับธง
พ่อหนุ่ม
โอเคโอเค
เข้าใจแล้วเราเข้าใจแล้วเพราะบางทีมันฝืนวิ่งไม่ไหวจริงๆมันอาจจะแบบทำให้เครื่องเสียหายได้มากกว่านี้รอรับธงดีกว่า
ครับผม รับธงเก็บรถแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่ครับผม
ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวไป ไปอีฟไปถามให้หน่อยนะ
โอเคได้ครับพี่
เอออยากรู้จริงๆพี่พี่ทำยังไงครับขับได้เนียนเท่าเดิม มีสูตรยังไงฮะ เดี๋ยวรุ่นต่อไปเราจะ qualify นะครับ อี หกสิบห้า แล้วนะครับตรงนี้ครับ The Winner ครับตีภพตีภพสิริปุลครับจาก White Racing Team ครับ โดยอู่ลุงหนวดครับเก้าโปเกต อาร์ ไหลดี ดอท คอม สเต็ป แปดแปด เทคคอและ เอ เอส ดับเบิลยู ครับ และ result ไม่เป็นทางการตรงนี้ครับตีภพครับสองเป็นทอนเทพครับสามเป็นหัดไทยครับ สี่เป็นถาวรครับห้าเป็นทิศรุตครับ เดี๋ยวไปชมไฮไลท์แล้วก็ฟังบทสัมภาษณ์กันครับ